สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน Channel คือยังไงครับ ให้แพรวพราวกับซันวงศธรเนี่ยไปมีลูกใหม่ แล้วก็ส่งสองคนนาริตะกับโตเกียวมาหาบิ๊กแบบนี้ก็ได้เหรอ ต้องบอกตรงๆเลยนะว่าเคยฟังพ่อเด็กพูดครั้งหนึ่ง เขาก็ไม่เคยคิดจะพรากลูกไปจากอกแม่นะ แต่ทุกอย่างที่สื่อให้สังคมรับรู้บทต่างๆที่สื่อออกไป เลยทำให้คนหรือ FC เนี่ยเกิดความสงสารขึ้นมา จนทำให้ FC มองไม่ออกว่าเด็กเขาก็มีชีวิตมีความเป็นอยู่มีความสุขที่ดีมากๆ ครอบครัวลุงป้าให้ความอบอุ่น ส่วนแม่แพรวรีบทำงานรีบกลับมาหาลูก ถึงเขาจะมาพร้อมน้องซันก็เถอะ มันก็ไม่ได้ใช่เรื่องใหญ่โตอะไร เพราะเขาคบกันนะเขาเป็นแฟนกันนะครับ ถึงเขาจะมีลูกใหม่อีกเป็นโหลครอบครัวของเขาก็มีความสุขได้ ต่างคนต่างทำหน้าที่ คือคุณไม่ต้องมาสงสารครอบครัวนะหันกลับไปดูแลครอบครัวของเจ้าเถอะ นาริตากับโตเกียวเนี่ยเขาโตขึ้นโตขึ้นและโตขึ้นทุกวัน เขาโตขึ้นเขามีทุกอย่างเพียบพร้อมนะฮะพ่อก็สร้างให้ไว้พ่อบิ๊กอะเนาะแม่ก็สร้างให้ทุกสิ่งทุกอย่าง คืออย่าเอาตรรกะป่วยๆมาตัดสินนะครับ เห็นเยอะมาก ยิ่งมีแต่เพศแม่ทั้งหลายแหล่เนี่ยนะคือกะพยายามมาฝั่งแม่ไง เบิ่งจังไดก็อคติก็แค่นั้นแหละนะอคติกันเข้าไป ถ้าเห็นก็แค่เฝ้าเลื่อนผ่านนะครับ มันไม่มีอะไรมากเลยนะทุกอย่างอ่ะมันลงตัวถ้าเข้ามาคุยกันนะครับ จะแบ่งลูกจะสลับอาทิตย์ต่อหนึ่งอาทิตย์2 เดือนยังไง1 เดือนยังไงเจอกันอะไรประมาณนี้ หรือยังไงมันก็ขึ้นอยู่กับทางพ่อบิ๊กเนี่ยแล้วบิ๊กก็เป็นนักร้องหรือศิลปินที่บอกได้เลยว่าคิวงานเขาเยอะมาก ทั้งธุรกิจทั้งงานต่างๆมันเยอะ ฉะนั้นเนี่ยแฟนคลับบางคนอย่ามีปัญหาเลยเนาะอย่าเอาปัญหาไปให้แพรวพราวเขาปวดหัวเลย เพราะลำพังเขาอยู่กับลูกสองคนเขาก็เครียดแล้วนะครับ หลายคนก็บอกว่าแพรวพราวไม่ได้ทำอะไรให้ลูกเลย คุณไปอยู่บ้านเขาเหรอ คุณไปรู้ได้ยังไง เขาทำหน้าที่แม่อย่างสมบูรณ์แบบ และการที่เขาจะพักผ่อนฮิวใจกับแฟนคลับ อยู่กับแฟนคลับหรือกำลังสร้างเสียงหัวเราะความสุขบนเวทีบน stage นะครับ นั่นคือเขาคือศิลปินที่กำลังร้องเพลงให้คนอื่นฟัง การกลับมาเจอลูก มันก็คือความสุขของลูก ลูกมีคนดูแลอยู่แล้วถ้าเกิดว่าลูกไม่มีใครดูแลแล้วปล่อยทิ้งขว้างอันเนี้ย แอดก็ไม่เข้าข้างนะครับแอดก็ว่าแพรวๆเหมือนกันแต่เขาไม่ได้ทำอะไรผิดแล้วก็เขาเนี่ย แบ่งเวลาอย่างถูกต้อง ซึ่งชาวเน็ตบางคนก็ไปว่าเขาทำให้เกิดการเข้าใจผิดกันในหมู่กว้างๆคือคนนึงพูดไงแล้วไอ้คนตามอ่ะมันก็ตาม มันจะมีคนพูดคนตาม แล้วก็ตามไปเรื่อยๆแล้วก็เพี้ยนจากถูกกลายเป็นผิด เรื่องราวมันเป็นยังไงความจริงเป็นยังไงถูกเล่าโดยผิด เผยแพร่ไปในวงกว้าง ในสื่อโซเชียลมีเดีย ทำให้หลายคนเกลียดแพรวพราวแสงทองนะครับ เขาน่าสงสารนะ คุณคิดว่าเขาทำอะไรบ้างล่ะวันๆหนึ่งเนี่ย ธุรกิจของเขานะครับสร้างมันมากับมือสร้างมันมาแล้วเขาจะปล่อยทิ้งขว้างไม่ได้เพราะของมันมีคุณภาพ ไม่ว่าจะเป็นครีมกันแดดนะครับแอดยูพูดเลยว่ามีคุณภาพมากๆเพราะดูเนื้อครีมก็รู้แล้วนะ ว่าจริงๆสามารถเทียบกับ counter brand ได้เลยนะครับ counter brand ที่เราไปดูกันนะตามห้างเนี่ยเทียบได้เลย และการจับจุดของชีวิตนะครับช่องโหว่ต่างๆรอยรั่วต่างๆคือแพรวๆปิดหมดเลย ไม่ให้มีอะไรที่เล็ดลอดออกมาได้เลยนะเธอเป็นคนที่นิ่ง แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีใครมาวุ่นวายหรือมาทำให้เธอรู้สึกเสียหายรู้สึกว่าเฮ้ยฉันไม่ได้ก่อขึ้นมาฉันไม่ได้ทำร้ายใครและฉันเป็นตัวของฉันเองตลอดฉันอยู่ในแบบของฉันเนี่ยสุดท้ายแล้วมาโดนคนอื่นโจมตีแบบเข้าใจผิดๆ อันเนี้ยนางก็ไม่เอาไว้นางก็ฟ้อง นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเข้าใจและอยากจะส่งเสริมนะครับ ไม่ว่ากันเพราะคนไทยด้วยกัน แค่เดินไปถ่ายรูปแล้วบอกอะไรบางอย่างให้กับเธอเนี่ยหรือจะแนะนำคำติชมหรือจะพูดอะไรก็แล้วแต่แพรวพราวเป็นคนที่น้อมรับฟังความคิดเห็นแทบทุกคนแต่อยู่ที่ว่าทุกคนบางคนเนี่ยเขาจะกล้าที่จะเผชิญหน้าหรือเปล่า เผชิญหน้ากับผู้หญิงที่เซ็กซี่เป็นหมอลำที่ เรียกได้ว่ามีกระแสอยู่ตลอดเวลาเซ็กซี่และสวยนะครับคุณกล้าที่จะ eye contact มองหน้าเขาแล้วบอกเขาและแนะนำเขาหรือเปล่า นะครับจริงๆการเดินเข้าไปหาแพรวๆและ สร้างกำลังแรงใจนะครับ ไม่จำเป็นต้องจับมือ แค่คุยกับเขาตรงๆตามองเขาแล้วพูดอย่างจริงใจใบหน้ายิ้มแย้มนะครับ แล้วขอเธอกอดสัก ฟอดหนึ่งอะ เราเป็น MC เราพูดผิดครับเราเป็น FC นะครับไม่ใช่ MC เราเป็น FC ของเธอนะแพรว เราอยากให้เธอสู้ต่อไปนะอยากให้เธอมีความสุขกับการใช้ชีวิตแล้วก็เรื่องลูกทั้งสองเธอสบายใจได้เลยนะว่า แฟนคลับเขาแยกออกนะเขารู้ว่านี่คืองานนี่คือลูกเพราะว่าการเลี้ยงลูกค่อนข้างที่จะเหนื่อยเหมือนกันเข้าใจนะเข้าใจแพรวๆแล้วก็รับรู้ได้ว่าความเหนื่อยมันทำให้ทุกคนอยากมีกำลังใจแหละอยากได้กำลังใจแต่แพรวๆเนี่ยซึ่งโดนคนอื่นด่า นะอย่าโกรธผมนะคือผมจะพูดตรงๆว่าแพรวๆอย่าไปสนใจแพรวๆเดินหน้าต่อไปเพราะว่าสิ่งที่แพรวๆได้ทำมันมีคุณค่าและยิ่งใหญ่สำหรับลูกมากและทุกคนต้องมีงานทุกคนต้องมีเวลาและทุกคนก็ไม่สามารถที่จะ ละในหน้าที่ได้ ไม่ว่าจะเป็นบทแม่ บท ศิลปินนักร้องหรือจะเป็นบทบาทของนักธุรกิจ ขอให้แพรวๆผ่านจุดนี้ไปให้ได้และผมก็เชื่อว่าน้องซันเนี่ยเขา เอ็นดูเด็กทั้งสองคนแล้วก็รักน้องมากๆแล้วก็รักแพรวๆด้วยนะครับ ยังไงก็อย่าไปสนใจกับข่าวที่มันเกิดขึ้นมาเนาะว่าจะให้ แพรวๆเนี่ยไปมีลูกแฝด2คนกับน้องซันนะครับแล้วก็เอาเด็ก2คนไปคืนพ่อมันดูตลกมันดูเหมือนกับไปเหยียบศักดิ์ศรีของเขานะครับนะเนี่ยเวลาเจอกับแพรวๆเนี่ยพูดประมาณเนี่ยจริงๆพูดได้นะเขารับฟังด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่มีใครพูดหรือไม่มีคนที่เป็นผู้ใหญ่เป็นแกนนำ ให้บิ๊กกับแพรว สมานแผลกาวใจกันจริงๆมันเป็นเรื่องของคนสองคนว่าเขาจะแยกกันอยู่เขาจะไปอยู่ที่ไหนชีวิตใครชีวิตมันไม่ยุ่งเกี่ยวกันอีกแล้วอ่ะก็ไม่ว่ากันแต่ปัญหาติดอยู่ที่ลูกคือมันต้องเจอไงพ่อมันต้องเจอแม่แม่มันต้องเจอพ่อแล้วสักวันหนึ่งลูกโตขึ้นมาเนี่ยนะครับแอดบอกเลยว่าเกมเนี้ยไม่จบไม่สิ้นมันยังต้องแบบเป็นมหากาพย์ที่ยาวไปถึง ตอนลูกโตอ่ะ มหากาพย์ไม่จบง่ายๆครับไปถึงตอนลูกโตเป็นสาวลูกโตเป็นหนุ่ม นะจะมีอะไรอีกต่อไปก็ต้องคอยติดตาม แต่ถ้าอยากให้มันจบไวๆนะครับ แอดดิวคิดว่ามันคงไม่จบง่ายๆหรอกเพราะว่าต่างฝ่ายต่างก็มีในเรื่องของเอาพูดตรงๆอย่าโกรธนะอีโก้ เพราะ ทั้งสองคนคือคนคุณภาพทั้งคู่อ่ะบิ๊กก็มีแฟนคลับเยอะมีคนที่โอ้โห ชอบเยอะอ่ะ แพรวๆก็ไม่น้อยไปกว่าบิ๊กนะครับ มันคือสองฝั่งที่เราบอกได้เลยว่าต้องให้เวลาต้องใช้เวลาแล้วก็ ถ้าศิลปินสู้ศิลปินกล้าที่จะ เผชิญออกมาแบบเชื่อมั่นตั้งใจทำงานอย่างประสบความสำเร็จมีเป้าหมายมีโปรเจกต์ต่างๆถ้าทำสำเร็จแล้วทุกคนยินดีแล้วก็รักในสิ่งที่ ศิลปินสัญญาไว้นะครับทุกคนก็จะไม่ทิ้งศิลปินและศิลปินเขาก็จะไม่ทิ้งทุกคนดู ทั้งคนดูนะศิลปินเขาไม่ทิ้งแน่นอนเพราะทุกวันนี้นะครับ ไอ้ดูเข้าใจว่าแพรวๆเนี่ย เขารับรู้ได้ถึงความน่ารักของแฟนคลับ คนมันเคยเจ็บ มันเคยโดนคนอื่นด่า จนทุกวันนี้ก็ยังโดนด่าโดนว่า เขาต้องเข้มแข็งขนาดไหน แล้วลามปามมาเรื่องลูกอ่ะล่าสุดก็ให้ ลูกทั้งสอง โตเกียวกับนาริตะไปอยู่กับฝั่งพ่อบิ๊กแล้วก็ให้สองคนเนี่ย ทำลูกใหม่เป็นลูกแฝดไปเลย คุณคิดว่ามันง่ายเหรอครับ คุณคิดว่าคุณพูดอะไรแบบนี้ออกไปเนี่ย สังคมก็จะรู้สึกยังไง สังคมเขาไม่เล่นด้วยนะ มันดูตลกนะครับ เขาจะเกิดมาตอนไหนออกมาตอนไหนมันก็เป็นเรื่องของเขา ไม่ต้องไปคาดหวัง ไม่ต้องไปใด ๆ อะไรกับเขามาก เพราะชีวิตทุกวันนี้แพรวๆเขาก็มีความสุข ซันก็มีความสุขนะครับ น้องซันเป็นบอสแล้วนะ ก็มีความสุขและยินดีกับเขาไป มันคือองค์กรของเขา มันคือสิ่งที่เขาอยู่ด้วยกัน นั่นก็คือมันจะขึ้นไปแบบเลเวลแบบผัวเมียเลย แบบสามีภรรยาอยู่ด้วยกัน นะครับ ก็เป็นความสุขของเขา ยุ่งทำไมอ่ะ ทำไมต้องมีปัญหาอะไรมากมาย คือประมาณว่าเห็นพ่อบิ๊กเศร้ายังไงล่ะครับ ใช่ไหมฮะ แพรวพราวซัน ไปมีลูกใหม่เธอขอร้องนะ หลายคนก็กล่าวมานะครับ ส่งเด็กทั้งสองคนมาคือเด็กเป็นตัวประกันเหรอหรือยังไง ส่งมาให้บิ๊ก แล้วบิ๊กจะพาเด็กไปเที่ยว แล้วถ้าเกิดว่าพักหนึ่ง เขาคิดถึงแม่เขาขึ้นมาล่ะ มันต้องมีเวลาไงครับ มันต้องแบ่งเวลาให้ถูกต้อง และคนเป็นพ่อเป็นแม่ก็ต้องสอนลูกให้ดี ถูกไหมครับ หลายคนก็เข้ามาคอมเมนต์นะครับว่าทำไมชอบเสือกเรื่องชาวบ้านจัง แล้วก็มีหลายคอมเมนต์เลยนะฮะ ที่ เข้ามาเม้นต์แบบแรงๆก็มีนะครับ จริงค่ะ คนที่ว่าให้เขาน่ะได้เป็นแม่คนยังถึงบอกเขาเข้าใจ หัวอกคนเป็นแม่คือการไปอยากนำเขาทุกอย่างยังกับว่าเป็นคนในครอบครัวผู้ละเงือดหลาย อีที่มาเม้นว่าให้เขาเนี่ย มันป่วยจิตดิ มายุ่งยากอย่างเรื่องชาวบ้านเอาครอบครัวมึงให้มันดีก่อน พ่อของเขานะครับ พ่อเขาก็ออกมาไลฟ์สดมึงบ่ได้ฟัง บ่ว่าเขาอยากงานบ่อยากสะดวก ที่จะเอามาอยู่นำมึงอย่าแซะเขาหลายครอบครัวเขา นะครับ นะเต็มไปหมดเลยนะครับคอมเมนต์เยอะมากดราม่าเยอะมากสำหรับแพรวๆนะ ข่าวแพรวๆคือเป็นอะไรที่ดราม่าสนั่นเลยนะครับนะไม่จำเป็นต้องมาเผือกคิดดูดีๆ คิดดูแพรวๆเขาอุ้มท้องร้องเพลงจนคลอด2คน เขามีความเป็นแม่สูง เอาจริงๆนะ ถ้าคุณเป็นแม่คนแล้วคุณจะเข้าใจแพรวๆค่ะ ลูกผู้หญิงเหมือนกัน การที่เป็นแม่คนไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องใช้จิตวิทยาในการเลี้ยงลูก ลูกคนเดียวยังไม่เท่าไหร่ และถ้าลูก2คนไม่ต้องพูดถึง เพราะลูก2คนนิสัยทัศนคติไม่เหมือนกัน การดูแลก็จะยากขึ้น นะเอาตรงๆเลยเนี่ยก็แฟนคลับเข้าใจถึงหัวอกความเป็นแม่ เข้าใจในการบริหารของคนเป็นแม่ ไม่ต้องไปจับผิดเขาไม่ต้องไปนู่นนี่นั่นไม่ต้องไปแบบไม่พอใจกูจะเอาลูกคืนเอาไปให้บิ๊กคุณมีสิทธิ์อะไรครับ ในเมื่อสิทธิ์มันเป็นของแม่ล้วนๆ คุณคือคนอื่น คนอื่นคือ FC และ FC จริงหรือเปล่า แล้วถ้าเป็น FC จริง ๆ แล้วทำไมไม่เข้าใจแพรวพราวนะครับ นอกจากคุณเป็นอวตารหรือเป็น FC ของทางพ่อบิ๊กก็ได้ อันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์เฉยๆนะครับนะอ่ะโอเค วันนี้ขอแค่นี้ก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อไปครับ สวัสดีครับ